รู้หรือไม่พรก.ปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์มีผลบังคับใช้แล้วนะคะ ผู้เสียหายสามารถไปแจ้งธนาคารให้รีบระงับบัญชีม้าได้ ส่วนใครที่เปิดบัญชีม้าหรือว่าเบอร์มือถือม้าระวังตัวให้ดีค่ะ มีโทษหนักจำคุก 3 ปีปรับ 300,000 บาท ถือว่ามีผลบังคับใช้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นวันแรกแล้วนะคะสำหรับพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช 2566 ค่ะ ถือว่าเป็นความร่วมมือกันจากหลายภาคส่วนนะคะ ทั้งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กสทช แบงก์ชาติ สมาคมธนาคาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานปปง และ DSI ค่ะ เป็นกฎหมายสำคัญนะคะ ที่จะช่วยแก้หรือว่าลดปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ หรือว่าอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบเลยค่ะ ย้ำนะคะสำหรับประชาชนที่ถูกหลอกลวงออนไลน์นั้นก็สามารถติดต่อไปยังธนาคารได้ค่ะ แล้วก็ให้รีบติดต่อไปด้วย เพราะว่าธนาคารนั้นก็จะได้รีบระงับบัญชี ไม่ให้เงินนั้นถูกโอนกันไปเป็นทอดๆนะคะ ขณะเดียวกันค่ะพรก.นี้ยังให้สิทธิธนาคารมีอำนาจในการระงับบัญชีต้องสงสัยได้ทันทีด้วย จากเดิมนั้นที่จะต้องไปแจ้งความก่อนถึงจะมีสิทธิ์ระงับได้นะคะสำหรับประเภทบัญชีม้าหรือว่าเบอร์โทรมานะคะ พวกที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีก็ระวังตัวกันให้ดีค่ะ เพราะว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะคะ จะมีความผิดตามกฎหมายจำคุก 3 ปีปรับ 300,000 บาทค่ะ ใครที่กำลังเข้าข่ายรับจ้างเปิดบัญชีอยู่นะคะ ก็ให้รีบไปแจ้งยกเลิกในทันทีเลยค่ะ เพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าแต่ละบัญชีเท่าที่มีข้อมูลมานั้น มีค่ารับจ้างเนี่ยได้เงินมาแค่เพียงบัญชีละ 500 ถึง 2,000 บาทเท่านั้นค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงมาตรการขั้นต้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าทางนายกรัฐมนตรี และคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องจะมีการประชุมร่วมกันเพื่อที่จะยกระดับออกมาตรการนะคะ ในการแก้ปัญหาเพิ่มเติมให้กับประชาชนที่โดนหลอกลวงจากความเดือดร้อนเหล่านี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในของการแก้ปัญหาเรื่องของภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับกฎหมายใหม่นะคะ ที่คลอดกันออกมาค่ะ